ສຸກສະບາຍດີ ສຸຂີຈະເລີນພອນອອກຕົນຍາດໂຍມ ອັນນີ້ກໍແມ່ນງານປະນະກິດສົບສົ່ງສະການພໍ່ອອກ ອ່າ ພໍ່ອອກຕູ້ ຕູ້ສ່ຽນເນາະ ຫຼືວ່າຕູ້ລຳທຽນ ທີ່ເປັນພໍ່ແມ່ປູ່ຍ່າຕາຍາຍຂອງພີ່ນ້ອງທາງບ້ານດົງຄວາຍ ເພິ່ນກໍໄດ້ເປັນສາລະວັດບ້ານດົງຄວາຍເນາະ ຄັນນີ້ແມ່ນສາຍສັດທາລູກຫຼານທີ່ໄດ້ມາຮ່วมงาน ໂອ້ ສາລະວັດເພັດຕອນນັ່ງຍັງຢູ່ເທິງລົດ <laughs> ສາຍສັດທາຍາດໂຍມມາຮ່ວມໄວ້ອາໄລ ອ່າ ວາລະສຸດທ້າຍ ໂອກາດສຸດທ້າຍຂອງພໍ່ອອກຕູ້ ເພິ່ນໄດ້ມໍລະນະພາບໄປ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามอ่าสุขสบายดีเนาะสุขีเจริญพรเอายับย้ายใส่สวยอยู่เด้อเจ้าที่เจ้าทานอ่าเจ้าของเพิ่นมาแล้วเนาะอ่ายับย้ายใส่สวยออกเอาอันนี้ก็มื้อนี้เนาะก็คือมื้อโลกภาพทรงสการอ่าของประตูทิศเซียนอ่าจันทสมบัติเนาะอ่าประตูทิศเซียนอ่าเป็นอดีตเป็นเป็นอดีตเนาะ
ตู้
อ่านี่เพิ่นก็เป็นหัวหน้าศิลวัตรบ้านดงควายของพวกเนาะอ่าพวกเขา
ສັດທາ ຍາດໂຍມກັບ ມາ ຫຼາຍເນາະ
เนาะ อ่าลูกๆหลานๆบ้านใกล้เฮือนเคียงอ่าก็ได้มาเนาะเลิกภาพส่งสการหรือว่าเบี้ยภาพหามศพอ่าของเพิ่นเนาะอ่าประตูอ่าทิศเซียนจันทสมบัติอ่าฉะนั้นก็ลูกเป็นหลาน ญาติพี่น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงเอาฉะนั้นมาอ่าสถานที่แล้วเนาะเอาพากันมาโจมเมมเนาะโจมเมมลงอ่าพากันเอาเครื่องลงแล้วก็เวียนแห่เนาะแห่เพิ่น
สายศรัทธาญาติโยมเนาะ
อ่าแห่สามรอบรอบสามที
ก็ถือว่าเป็นพ่อตู้ก็เป็นอีกผู้หนึ่งเนาะ
อันนี้กับ อ่าการแห่ก็คือ เกิดเนาะ
ที่มีผลงามความดีในบ้านในเมือง อ่า ในพุทธศาสนา พ่อตู้เพิ่นก็ได้เป็นสารวัตรเนาะ สารวัตร อ่า ประจำบ้านหัวเชียง เป็นอดีตสารวัตรเนาะ
อ่าการเวียนตายเวียนเกิดชีวิตของคนเฮาเนาะอ่าเพิ่นยังว่าอ่าโลกสังขารโลกของคนเฮาอ่ามันบ่แน่นอนอ่าบ่มันบ่เที่ยงเพิ่นว่าอ่ากับเฮียงปล่อยมาวัฏสังขารเนาะ
ก็
อ่าคนเฮาก็มีเกิดแก่เจ็บตาย
ทาญาติโยมก็กำลังหลั่งไหลเข้ามา
อ่าถือว่าเป็นของธรรมดาเนาะอ่าทางพระพุทธองค์เพิ่นว่า อ่าการเกิดตายเป็นของ ธรรมดาเนาะอ่าคนเฮา มันบ่มั่นบ่เที่ยงเพิ่นว่า อ่าชีวิตของคนเฮาเนาะ อ่าคือมีม่วงเพิ่นว่า เอ่อบางหน่วยกะบ่ทันได้สุกเนาะ เอ่อแล้วก็ล่นไปเนาะบางหน่วยก็สุกแล้วค่อยล่น อ่าชีวิตของมนุษย์ของคนเฮาก็เปรียบกับเหมือนเดียวกันกับหมากไม้เนาะ เอ่อ เอาฉะนั้นเพิ่นจะค่อยว่าคนเฮามีอากาศ อ่าสามสิบสองเพิ่นว่าเนาะอ่ามีธาตุดินน้ำลมไฟเนาะธาตุสี่ขันธ์ห้า อ่าถือเป็น อ่าของธรรมดาเพิ่นว่าธาตุดับขันธ์เนาะคือบทลมหายใจ อ่ามีธาตุดินธาตุน้ำ อ่าธาตุลมธาตุไฟเนาะเออคันธาตุลมบ่มาก็คือบ่มีการหายใจก็คือดับไปเนาะ
นี่ก็เป็นศรัทธาญาติโยมเนาะ ศรัทธาญาติโยมมาร่วมงานก็ถือว่ามากหน้าหลายตา
เออฉะนั้นเพิ่นจะค่อยว่าธาตุ ธาตุใดธาตุหนึ่ง
หลายบ้านหลายเมืองหลายแขวง
อ่าที่ว่ามีส่วนตัวเฮาธาตุสี่ขันธ์ห้าเนาะก็คือการ
อ่าได้มาร่วม
ดับไป
ลูกศิษย์ลูกหา
อ่าเหมือนกับพ่อตู้ใหญ่พ่อตู้ติดเตียนเนาะจันทสมบัติอ่าอดีตศิลวัตรประจำบ้านดงกวยเนาะ
ผู้ นี่ก็พ่อสารวัตร
อ่าเพิ่นก็เว้านำวัดนำวามาโอ้ได้
เขาเจ้าเนาะ
อ่าเกือบสิบปลายกว่าปีเนาะ อ่าเพิ่นได้เว้านำวัดนำวานำบ้านนำเมือง อ่านำลูกนำหลานเนาะอ่าฉะนั้นญาติพี่น้อง อ่าบ้านใกล้เฮือนเคียง อ่ามาเลิกคาบส่งสการหรือว่ามาเมียนคาบหาศพเพิ่น เอาฉะนั้นกา อ่าแห่เนาะ อ่าแห่เวียนกองฟอนเพิ่นว่าอ่าคือเวียนตายเวียนเกิดเพิ่นว่าเขาได้แห่สามรอบอ่าครอบสามที่ เด็ดเนาะ เอาฉะนั้นกาญาติพี่น้องเนาะทั้งหลายเด้ออ่าบ่ได้บวชกะแห่แล้วแหละเนาะบ่ได้บวชกะแห่แห่สามรอบเนาะ อ่าทั้งตีนไปก่อนเด้อทั้งตีนไปก่อน
ศรัทธาญาติโยมก็ถือว่าหลายเนาะ ก็ ย้อนว่าเห็นคุณงามความดีของพ่อตู้ได้ เก็บรักษาไว้จึง อ่าเพื่อมาไว้อาลัยใน งานสุดท้าย วาระสุดท้าย ອ່າ ກໍເພື່ອສະແດງຄວາມໄວ້ອາໄລໃຫ້ແກ່ພໍ່ອອກຕູ້ຜູ້ທີ່ເສยໄປເນາະ ເພິ່ນກໍຍ້ອນ ອ່າ ເພິ່ນໄດ້ສ້າງຄຸນງາມຄວາມດີ ສ້າງບຸນກຸສົນໄວ້ຫຼາຍ ເອີ ໃນບ້ານໃນເມືອງໃນວັດໃນວາ ອ່າ ກໍມີສັດທາຍາດໂຍມກໍມາຮ່ວມໄວ້ອາໄລ ມາງານສົ່ງສະການ
ฮัลโหล ฮัลโหลเอาสนั่นนอกอ่าล้างหน้าล้างตาเอาบ่ไก่ก็ได้เด้อ เออบ่ไก่ก็ได้นอกล้างอยู่ข้างนอกเออ เออบ่ต้องไก่บ่ต้องเปิดฝาหีบเนาะเออล้างอยู่ข้างนอกเออพอได้ที่เพียงพอ เออเดี๋ยวนี้มันก็สิ่งแวดล้อมของเขาเออมันก็บ่ละเอียดปานใดเนาะอ่าบ่คักบ่แน่ เออฉะนั้นก็เฮาก็เฮ็ดตามอ่า สิ่งแวดล้อมของเขาอ่าบ่ปลอดโปร่งเนาะ เออบ่ไก่ก็ได้เด้อ อ้าวฉะนั้นอ่าไปสามรอบครอบสามปี
อ่าญาติโยมก็มาหลายเนาะ
อ่าเวียนใต้เวียนเกิดเนาะ อ่าสร้างความดีความงามเอ่อต่อบ้านต่อเมือง